อีกหกเดือนจะมีงานเนี้ยมันเป็นงานใหญ่ของคนจีน นักธุรกิจจีนทั่วอเมริกาจะมาประชุมกัน มาสัมมนากัน โดยโดยจัดที่ซีเอ่อแอตแลนตานะคะ
ค่ะ
เจ้าภาพก็เราก็โทรบอกเจ้าภาพว่า พูดให้เขาฟังในโทรศัพท์เนี่ยหนูพูดได้แค่เนี้ย เออหนูคงร้องไม่ได้นะ
ค่ะ
เออเขาก็บอกว่าผมว่าอีกหกเดือนคุณต้องร้องได้ เราก็ยังคิดในใจว่า ก็ได้วะหกเดือนลองดูเกิดรับปากเข้าไปว่าโอเคค่ะงั้นไม่
ค่ะ
cancel พอหกเดือนปุ๊บ ยังไม่หายค่ะ เชื่อไหมเหงื่อเนี่ยแตกแบบว่าตั้งแต่หน้าลงมามือนี่คือเปียกหมดเลยนี่คนเต็มหมดแล้วนะนอกหอ หิมะตกใส่ชุดราตรีบางเบามากเสื้อโค้ทก็ไม่ใส่ออกไปยืนกลางแจ้งกลางหิมะแล้วก็อธิษฐานจิต
อืม
ด้วยบุญทั้งหมดที่ข้าพเจ้าทำมาตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ดีทั้งที่ระลึกได้ไม่ระลึกได้ก็ดีทั้งบุญเล็กบุญน้อยบุญกลางบุญใหญ่บุญใหญ่ที่สุด ขอจงมารวมตัวกันในวันนี้ช่วยส่งเสริมบุญบันดาลให้ลูกร้องเพลงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยเถิดแล้วก็เดินกลับ พิธีกร เป็นนักข่าว ซี เอ็น เอ็น พิธีกรก็ประกาศ announce แบบว่าโอ้โหอีนี่เหมือนนางฟ้านางสวรรค์แบบล้ำเลิศมากเก่งมากอะไรคือเกินเหตุอะ
คือปู ปูใหญ่เลย
ใหญ่มาก เออเหมือนเป็นเหมือนกับได้รับรางวัลออสการ์มาหมาดๆขึ้นเวทีไปนี่สั่นหมดเลยนะสั่นหมดฉันทำยังไงวะฉันทำยังไง
<laughs> อาๆ ๆ
เพลงที่ส่งไปให้เขาสิบเพลงในเพลงจีนทั้งหมดเพลงแรกที่ร้องคือเย่เหลียงใต้ อะไรดลใจก็ไม่รู้หันไปบอกนักดนตรีว่าขอเปลี่ยนเพลงนะคะเป็นเหมยหัวเพราะเหมยหัวมันใช้พลังเยอะ
อืม ค่ะ
นะเริ่มร้องด้วยเหมยหัว แต่รู้ว่าสิบเพลงที่ร้องเนี่ยเราร้องได้ห่วยแตกมากร้องห่วยมากคือห่วยที่สุดในชีวิตอะ พอลงมานักธุรกิจจีนมาจับมือคุณร้องเพลงเพราะมากอย่างนี้ แล้วงงอะไรวะแล้วก็ขออีกห้าเพลงได้ไหมครับ
<laughs>
ตอนนั้นพูดไม่ได้แล้ว
อืม
ไม่มีเสียงพูดแล้วก็เขียนกระดาษไปให้กับเจ้าภาพที่เชิญเรามาว่าไม่ได้แล้วค่ะเราไม่ได้แล้วไม่มีเสียงพูดแล้วเขาก็มาพูดกันนักธุรกิจจีนว่าไม่ได้แล้ว
อืม